เดี๋ยวอะไรอ่ะวนจับ อืม
ตัวนี้มันดีกว่า พี วี เพราะว่ามันตอบง่าย มันจะมีตัว ตัวนี้การต้องตั้งครับ
อันนี้กี่บาทอะพ่อ
พันห้า
สามพันห้า
พันห้า
อ๋อ
อืม
อ่า
ปิดลง
อ่าได้ได้
เรียนคุณลูกค้าทุกท่าน ตามนโยบายภาครัฐ
อ่านได้ค่ะ
ให้ลูกค้าที่มาใช้บริการเทสโก้โลตัส
อ่านได้ค่ะ
แบบไหนดีกว่า
อะไรมาอ่าน มาอ่านเลย มาถ่ายรูปพ่อทำไมเนี่ย
แบบไหนดีกว่า
ไม่รู้มัน
เนี่ย
เอาเลย อันนี้อันนี้เนี่ยอันนี้แปดร้อยกว่าบาทแพงมาก
เอาสามร้อยแหละพอแล้วเรามีตังค์แค่นี้
อันนี้มันมันจะใหญ่ใหญ่มาก พ่อซื้อสามร้อยอยู่บ้านพ่อก็ตั้งไว้พอพอมัน
อ๋อ
พอไม่มีคนลงมันก็ปิดเอง
อ๋อ
อ่าพอเราไปขึ้นมันก็จะขึ้น
เอานี้แหละเอาอันนี้
เอ๊ะ